ร่วมงานกับแม่สิตางโอ้โห
หนูแค่ได้ยินเสียงหนูก็ขำแม่แล้วอะคือแบบแม่เป็นคนที่เฮฮามากแล้วก็สนุกสนานมากตลกมากค่ะ
เราเป็นคนจิ้มแม่มาเลยไหมคะว่าเฮ้ยเราอยากได้มาแม่มาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นคนจิ้มค่ะแล้วก็คือก็เพิ่งรู้ก่อนวันถ่ายว่าแบบอุ๊ยมีแม่สิตางมาถ่าย MV ด้วยหนูก็แบบอุ๊ย กำลังมาแล้วก็ตลกจริงๆแม่เขาเป็นคนตลกมากน่ารัก
เราเองก็ติดตามผลงานแม่อยู่ด้วย
ใช่ก็ดูแบบว่าแบบ ไม่สวยหรอกอีนี่มันแซ่บ <laughs> แม่ก็พูดอย่างนี้กับหนู
กับยอดวิวเป็นไงคะพึงพอใจไหมคะเพลงนี้เรียกว่ากระแสแรง
ค่ะ ก็เรื่อยๆนะคะแล้วก็เป็นเพลงที่สนุกสนานค่ะ
แต่ก็กระแสแรงอยู่นะ ตอนนี้งานละครนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็ถ่ายละคร เกือบทุกวันเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็มีหนังก็น่าจะแบบเต็ม7 วัน
มันอัดอั้นมาจากช่วงตอนแรกโควิด
ใช่มันมาจากโควิดค่ะแล้วก็ละครหนูเป็นแบบว่า ถ่ายไป on ไปกำลัง on แล้วคือแบบเร่ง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 ก็กลัวไม่ทันกลัว on แบบไม่ทันเงี้ยค่ะ
งานเพลงล่ะคะ
เพลงนี่ ยังนิ่งๆอยู่ค่ะเพลงนี่คือแบบ หยุดไว้ก่อนเลย แต่ว่ามี
ตอนนี้ก็คือทุ่มให้งานละคร
plan ที่จะทำนะคะใช่แต่ว่าคือก็อยาก คือหนูว่าทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันหนูว่ามันไม่ work หนูก็เลยแบบทีละอย่างดีกว่าใช่คือเพลงอ่ะหนูอยากเวลาจะทำออกแต่ละเพลงหนูค่อนข้างคิดเยอะว่าแบบเฮ้ยจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะ
อาจจะแบบทำได้ปี
ถ้าอย่างแบบถ้าช้าคงปีหน้าแต่ว่าพยายามจะให้เป็นปีนี้มีเพลงออกมาจากอีกหนึ่งเพลงอะไรอย่างเงี้ย
สิ้นปีอะไรแบบนี้ส่งท้ายปีกัน
ใช่ค่ะแต่ก็มีเพลงที่ไป featuring เยอะมากเลยนะคะล่าสุดก็กับ Lazy Roxy ค่ะ เหตุให้เซ็งแล้วก็มี featuring กับนายนะเดี๋ยวก็จะมีกับป๋าทศกัณฐ์อีกที่ในค่ายใช่ feat ไปทั่วเลยนะคะตอนนี้แต่เพลงตัวเองยังไม่ได้ทำนะคะทุกคน
ตอนนี้ก็เน้น featuring ไปก่อนอย่างมัน มันกลายเป็นทำรูปแบบการทำงานมันยากขึ้นไหมคะในการจะปล่อยเพลงปล่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้มันสถานการณ์ก็ยัง
มันค่อนข้างคิดเยอะเหมือนกันค่ะด้วยตัวหนูเองด้วยว่าแบบเราอยากจะทำอะไรแบบไหนแล้วก็ ด้วยสถานการณ์นี้คนอยากฟังอะไรแต่หนูว่าอยากทำเพลงสนุกสนุกนะคะแต่อีกใจหนึ่งก็อยากทำเพลงแบบเศร้าๆอะไรเงี้ยยังไม่เคยทำเพลงเศร้าอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะก็อยากลอง
อืม แต่ น้ำเสียงเราก็ถ้าร้องเพลงเศร้าก็เศร้านะ
ใช่ใช่ เศร้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยากทำให้มันแบบเป็นเศร้าแบบ เจ็บๆไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แบบเจ็บก็เจ็บเลยอะไรเงี้ยอยากทำนะคะแต่ทีเนี้ยก็คือก็อย่างที่พูดอะค่ะทำหลายอย่างหนูเป็นคนทำหลายอย่างแล้วหนูคิดว่าแบบตัวหนูเองอะ ไม่เต็มที่ก็เลยแบบตอนนี้ก็คืองานละครเต็มๆเลยค่ะ
ก็อาจจะต้องรอให้ละครแบบ
ใช่ด้วยความที่หนูอะไม่ได้เป็นคนเก่งด้วยค่ะ
<chuckles>
คือพอแสดงละครอย่างเงี้ยหนูก็ต้องรับทีละเรื่อง <chuckles> หนูไม่ได้แบบหนูใหม่มากสำหรับการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำการบ้านเยอะอะไรด้วย
แต่ตอนนี้ก็มีถ่ายละครอยู่ก็จะชนกับหนัง
แต่หนังคือหนังคิวไม่ได้เยอะเท่าละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแบบไม่เหมือนกับว่าละครอะมันแบกแต่หนังอันนี้คือสนุกสนานก็มันก็จะไม่เครียดไงคะ เรื่องนี้อ่านบทแล้วแบบสนุกสนานมากอยากให้ทุกคนดูนะคะอีหล่าเอ้ย
แล้วแบบนี้ทำงาน7 วันมีเวลาให้เรื่องหัวใจไหมคะ
โอ้โฮลืมเลยอะอันนั้นน่ะคือแบบ ก็คือทำแต่งานค่ะ
เราไม่ได้คิดเรื่องอะไรอย่างงี้บางทีมันจะมี moment เหงาอะไรอย่างเงี้ยไหมคะเหมือนแบบเราเหนื่อยเราไม่รู้จะปรึกษาใครอะ
มัน มันมีแต่แบบกลับมาอ่านบท แล้วก็นอนตื่นมาไปถ่ายละครกลับมาอ่านบทนอนตื่นมาไปถ่ายละครอย่างงี้มากกว่ามีแต่เพื่อนอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็เรียกว่าใช้เวลากับตัวเองค่อนข้างเยอะ
ใช่อยู่กับตัวเองแล้วก็งานเป็นหลักเลย
สุขภาพมันจะกลายเป็น
สุขภาพก็ <chuckles> ไม่ค่อยจะดีเท่าไรแต่ว่าตอนนี้แข็งแรงแล้วค่ะรักษาตัวเอง
ตอนแรกเป็นอะไรเอ่ย
ทีแรกเป็นท้องเสียแบบนอนน้อยพักผ่อนน้อยก็ต้องไปให้น้ำเกลือใช่ล่าสุดก็คือเป็น
พอเราพักผ่อนไม่เพียงพอ
เส้นประสาทอักเสบที่ใบหน้า
อันนี้เกิดจากการพักผ่อนน้อยเปล่า
ใช่ค่ะเกิดจากความเครียดการพักผ่อนน้อยทำให้ ชาครึ่งหน้าแบบขยับไม่ได้
อืมก็คือเหมือนขยับไม่ได้
คือปากเบี้ยวไปวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้า
ตอนนั้นเราตกใจไหมเอ่ยแบบ
admit ตกใจค่ะเพราะว่าถ่ายละครอยู่ใช่เพราะถ่ายละครอยู่พอมันเป็นปุ๊บก็ขอผู้กำกับไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำ
แล้วมันก็จะต้องกระทบกับงานด้วย
เข้า CT scan กินยาบำรุงเส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะแต่มันก็จะมีตึงๆที่ตาเพราะว่าตอนนั้นคือตาตกลงมาแบบตกเลย
ต้องบอกว่าไม่ได้ฉีดโบนะคะแต่ว่าตึงเพราะว่า <unintelligible>
ไม่มันคือมันตึงหมายถึงว่า
อืมมันอาจจะแบบกระตุกเปล่า
มันตาตกมันขยับไม่ได้เข้าใจไหมเหมือนแบบเหมือนเราเป็นอัมพาตซึ่งครึ่งหน้า
อืม
อันนั้นคือเกิดจากความเครียดแล้วก็ทำงานหนักเนี่ยซึ่งอันตรายมากแล้วซึ่งหนูอายุน้อยอยู่แล้วเป็นอันนั้นอันตรายมากก็ต้องแบบเราไม่เครียดพยายามรีแลกซ์แล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน
มันจะมีโอกาสกลับมาเป็นได้อีกไหมอะ
มีค่ะ
เราต้อง
ต้องไม่เครียดอะ
ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานยังไงบ้างอะ
ต้องไม่เครียดใช่ คือมันต้องไม่เครียดอะคือหนูเป็นคนที่คิดมากหลายๆเรื่องมันเจอหลายเรื่องไง
แล้วเราต้องแบบลดแบบประมาณรับมันให้มันน้อยลงอย่างงี้ไหมคะ
มันลดไม่ได้ค่ะณตอนนี้ก็ต้องทำงานแล้วก็เราพยายามแบบ กินอะไรที่มันแบบกินแล้วอร่อยกินแล้วมีความสุขกินขนม
ก็พยายามหาความสุขให้ตัวเองในช่วงเวลาที่
พยายามไม่เครียดต้องไม่เครียดอะมันไม่เครียดแล้วก็ นอน นอนให้หลับหนูไม่ค่อยนอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องกินยาอะไรงี้
มียาด้วยต้องกินยาช่วยด้วยค่ะ
ต้องดูแลสุขภาพตัวเองไว้ก่อน
ใช่ก็อัดวิตามินอัดๆๆๆเพราะว่าละครถ่ายไป on ไปมันค่อนข้างหนักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คือต้องรักษาสุขภาพ
ไม่งั้นจะแย่ไปหมด
เราจะไม่งั้นทุกคนจะเดือดร้อนเพราะเรา <chuckles>